หาวหาวดองดอง หาวผู้เดียว เอา <laughs> ตึกแสงไฟหาวดองดองติล่ะ ติ ก็สิ3 ทุ่มคือเก่าติยังนอน ติ สิเฮ็ดจั่งใดสินอนง่ายบ่เธอ สิเข้าเรือนน้อยง่ายบ่ลูก เข้ากรงบ่ จิ๊บ น้องจิ๊บสิเข้าเรือนง่ายบ่ลูก หึ จิ๊บจิ๊บเอ้ย จิ๊บจิ๊บ จับจ๋า จับมือเลยลูก จ้า จับจับจับเอาเอาจับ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 นิ้วมือนี่หน่อยนิ้วมือนี่หน่อยนิ้วมือนี่หน่อยจับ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  จับ จิ๊บ จิ๊บ จิ๊บขี้ดื้อ ยามใดสิเข้านอน ฮึนกกินเอี้ย นกกินผู้ใดล่ะ ก้มคักไหลนกกินเหี้ยติล่ะติ มันอ้วนอย่ากินหลายหลายเอิกสวดปลออยู่ บ่ไอโอนอน ไอโอนอน โอ้ยหยัง เอ้ยนี่ๆๆนี่ๆๆสิไปฆ่าอ้ายเด้บัด น้อยๆมันคือพูด <laughs> รอตไวเลอร์ได้แหลง รอตไวเลอร์ได้นั่น โอ้เพิ่นนี่บ่ย้านตัวแล้วเนาะเขาสิฆ่าเอาเด้หั้นบัด กระโปรงลงก็ว่ามันสิย้านเขาได้แล่นกัดปากเขาเลย อันนี้ๆๆๆ จิ๊บ โอ้ยเขาไปแล้ว กิ๊บขาดติล่ะ ก็ซังเนาะพ่อเอานี้แล้วพ่อเอานี้แล้ว นั่งลงซะ โอ้ย ละเงิดหลายบ่ย้านหมาพะนะ